มาเร็ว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 
มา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 ไอ้หลานมามาเร็วมาเร็วมาเร็วพิมมาเลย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 มามานั่งลงมานั่งลงเอานั่งลง Happy birthday to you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 
เอาเร็ว
เป่าเป่ามานี่เป่าเป่าเป่าก็ลูกเป่าเป่า
เป่าครับ
โอ้ยบ่จักบ่แม่เป่าบ่จักเป่าดอกกัน
เอาเป่าให้มันเบิ่งนะ
ย่าน
ไอ้ล่ะเป่ามันเป่า
เอาเป่า
น่าบ้าที่เจ้าเก่งแต่ว่าน่าว่าพี่ว่าพี่โอ้ยเออบ่เคยเห็นบ่เคยมี
ย่านหมูกิน
บ่บ่ย่านดอกบ่ย่าน
หมูจักทำบ่ทันหมูจักย้านหรอก
แซ่บบ่
มาแม่กินได้เร็วตักมาป้อนแน่ตักมาป้อนแน่โอ้ยอยากกินเด้ตักมาป้อนแน่
แซ่บบ่
มามาตักมากินได้เร็วๆเอออยากเด้โอ้ยหลวงพ่อตักแม่หมูกินอืมอืมว่าตักแม่เขากินโอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งว่าไง
ไอพร้อมบ่
ตั้งกินถ้วยได้วันนี้
เอามาอ่ำนะเร็ว
มันหวานบ่
อ่ำเนี่ย
เห็นเงาเห็นเงาบ่ได้ได้ย่านย่านย่านเงา
อ่ำนะเร็ว
เบิ่งกินกันนะกินช็อกโกแลตมันกันนะช็อกโกแลตมันกันนะนี่เออรสชาติมันอีกนะรสชาติยังวะ
บัวข่อยมาสองขั้นกินน้ำกันรด
อาพ่ออืม
อืม
อืม
หืม